สวัสดีครับผมนาย mongkol thamjun นะครับ จะมา present การลง Windows เจ็ด นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ รหัสประจำตัว ห้าหกสอง เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ การลง Windows เจ็ด นะครับ ในขั้นตอนแรกให้เรา restart นะครับกำหนดให้เครื่องบูตจากแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี โดยขั้นตอนการบูตของ Windows เริ่มต้นให้เรากด เอฟสอง หรือ Delete แล้วแต่รุ่นของ BIOS ในคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ ซึ่งหลักการก็คือเข้าไป BIOS ได้แล้ว ให้เราตั้งค่าบูตจากแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี เป็นอันดับแรกนะครับ ส่วนมากเครื่อง พี ซี จะให้กดปุ่ม Delete นะครับ โน้ตบุ๊กส่วนใหญ่จะให้กดปุ่ม เอฟสอง นะครับ ให้เรากดลูกศรที่คีย์บอร์ดครับ เลื่อนลงมาที่ Advanced BIOS Feature นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาตรง First Boot Driver นะครับ กด Enter แล้วเลือกเป็น ซี ดี ดี วี ดี ROM นะครับ เมื่อตั้งค่าแล้ว ให้เรากดปุ่ม เอฟสิบ บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วพิมพ์ Y เพื่อกำหนดและกด Enter นะครับ ขั้นตอนการลง Windows เจ็ด นะครับ จากแผ่น ดี วี ดี สังเกตว่าเครื่องจะเริ่มบูตจากแผ่น จะขึ้นข้อความในขั้นตอนนี้ให้เรากดปุ่มใดๆ บนคีย์บอร์ดก็ได้เพื่อทำการบูต Windows นะครับ แล้วจะมาเจอหน้าต่างนี้นะครับ อันดับแรกหน้าต่างนี้นะครับ โปรแกรมให้เราเลือกภาษาที่ใช้ในการลงนะครับ แล้วก็เลือกเป็น English นะครับ อันที่ สอง ให้เราเลือกประเทศในที่นี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะครับ เรากด T แล้วก็หานะครับ Thailand ช่องที่ สาม ให้เราเลือกวิธีจัดวางคีย์บอร์ดนะฮะที่รับรองภาษาเป็นรับรองภาษาไทยนะ จากนั้นให้กดปุ่ม next นะครับ พอมาถึงเวอร์ชันที่จะลงนะครับ ผมก็เลือก Windows เจ็ด Ultimate นะครับ เลือกแล้วกด next นะครับ ขั้นตอนนี้โปรแกรมให้เราเลือกให้เราเพิ่มไดรฟ์นะครับครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาเพิ่มไดรฟ์กันนะครับ โดยเราไปที่คลิกที่ driver option นะครับเราไปคลิกที่ไดรฟ์แล้วเราไปคลิกที่ new นะครับ new apply ตรงนี้ไดรฟ์ D ผมจะให้อยู่ที่ สิบห้า G ครับ หมื่นห้าพัน นะครับ กด apply ครับ กดโอเค เราก็จะได้ได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดรฟ์ D แล้วก็กด new apply นะครับ ตอนนี้ไดรฟ์ D เราก็จะมีอยู่สองจิกนะครับ อันลบร้อยเมกนะครับ ก็ไปที่ที่นี่นะครับ แล้วก็ไป format โอเคครับ แล้วก็ไปที่นี่นะครับ ไป delete โอเค แล้วก็ไป extend นะครับ apply โอเค อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ ได้ C กับได้ D แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปทางนี้เราก็กดปุ่ม next ต่อไปนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นการติดตั้งครับ ขั้นที่หนึ่งก็จะเป็น copy Windows File นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าเครื่องแรงๆก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า นาที ในเดี๋ยวเราก็รอกันสักครู่ก่อนนะครับ ครับ เราก็รอจน install update เสร็จนะครับ พอถึงจบถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้นะครับ เอ่อ เครื่องก็จะรีสตาร์ตตัวเองนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้รีสตาร์ทแล้วนะครับ ต่อไปก็มาที่ขั้นตอน compressing นะครับ installation นะครับ ครับ ก็เครื่องก็กำลัง <coughs> set up อยู่นะครับ เครื่องก็จะรีสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้รีสตาร์ทอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปนี้ก็จะพบกับหน้าต่างสำหรับปรับแต่งครั้งแรกครับ ก่อนที่จะเข้าใช้งานนะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้เรากรอกชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วให้กดปุ่มนี้ครับ อันนี้ผมก็จะให้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ กดปุ่ม next นะครับ หน้าต่อไปครับ ให้ตั้งรหัสผ่านครับ ให้ตั้งรหัสผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ แต่หน้านี้ผมกดปุ่มนี้ครับ ผมไม่ตั้งนะครับ หน้าต่างต่อไป Set up Windows นะครับ ช่องแรกนะครับ มันก็จะเป็นการอัปเดต Windows นะครับ อัปเดต ส่วนช่องที่สองนี้เป็นการอัปเดต Windows โดยออนไลน์ครับ ส่วนช่องที่สามนะครับ จะเป็นการอัปเดต Windows ภายหลังครับ แต่นี่ผมคลิกที่ช่องแรกในการอัปเดต Windows นะครับ เครื่องก็จะทำการ Set up Windows นะครับหน้าต่างต่อไปก็เป็นการเข้าสู่ Windows นะครับ Windows ก็ได้ทำการ Restart อีกหนึ่งครั้งนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาเข้าที่หน้า Windows แล้วนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาไอคอนขึ้นบน Desktop นะครับ โดยที่เราคลิกขวานะครับ แล้วเราไปที่ Change Desktop Icon นะครับ แล้วเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เราจะเอาอะไรบ้างนะครับ My Com Network นะครับ สองตัวนี้ก็ Apply ครับ กดโอเค แล้วเราก็ปิดนะครับ ก็ไอคอนก็จะขึ้นมาครับ มี My Computer Network นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนวันที่และเวลานะครับ มุมจอขวาด้านล่างนะครับ คลิกครับ Change Data and Time Setting นะครับ วันเวลาแล้วก็ Change Data นะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ ตอนนี้มันยี่สิบเอ็ดนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น สิบสอง หนึ่งเก้า นะครับ กดโอเค กดโอเคครับ ตอนนี้เวลาก็เปลี่ยนแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงโปรแกรมที่จำเป็นกับการใช้คอมพิวเตอร์ครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างลงต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับในขั้นตอนต่อไปผมก็จะเป็นการลงโปรแกรมนะครับ Windows ที่เราจะต้องใช้กัน ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างไว้สองโปรแกรมตอนนี้ที่ผมโหลดมาคือ PhotoSnap นะครับ กับ ซี พี ยู Z ยังไงเดี๋ยวเรามาลองติดตั้ง PhotoSnap กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมก็อินเทอร์เน็ต ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ ถ้าบ้านใครมีอินเทอร์เน็ตใช้พอติดตั้งเสร็จเราก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวแผ่นลงโปรแกรมตัวนี้นะครับผมได้มี driver เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะไปดู driver นะครับ เราก็ไปที่ My Computer นะครับ แล้วที่คลิกคลิกขวานะครับ แล้วไปโปรไปเนี่ยนะครับ แล้วเราไปที่ Driver Message นะครับอตอนนี้พวก driver ตอนนี้ของผมก็ได้ลงเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นที่แผ่นที่มันอัปเดตมาให้นะครับ ตอนนี้ลงเสร็จแล้วก็เราก็ปิดไปนะครับ ปิดไปครับ ตอนนี้ผมจะมา ตอนนี้ผมก็โหลดมาที่เอามาไว้ที่ได้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาลองติดตั้งกันเลยนะครับ ตอนนี้ พอขึ้นหน้าต่างนี้ให้เรากด yes นะครับครับรอสักครู่ เครื่องก็บอกว่าจะยอมรับไหม install ไหมครับ แล้วก็ install ไปนะครับ พอถึงหน้าต่างนี้ พอถึงหน้าต่างนี้เราก็ จะให้เรามี toolbar ไหมนะครับแล้วกด next ครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้ติดตั้งและ install ไป ส่วนโปรแกรม PhotoSnap นี่ครับก็จะใช้งานคล้ายๆกับ Photoshop นะครับ แต่ก็จะไม่โปรโปรเท่ากับ Photoshop เพราะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นรองๆลงมา ใช้งานง่ายครับ ตอนนี้มันก็จะอยู่เข้าการติดตั้ง นี่ผมทำให้เป็นตัวอย่าง ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว อันนี้มันถามว่า run PhotoSnap เลยไหม แล้วก็ติ๊กครับ แล้วก็ finish เราก็สามารถที่จะรันได้เลยนะตอนนี้ PhotoSnap ก็มาแล้วนะครับ เราก็ลองเปิดใช้ดูก็ได้อ่า นี่นะครับ ก็คือจะมีการแก้ไขภาพนะครับ การพิมพ์หน้ากระดาษนะครับ พวก Photoshop การการรวมภาพนะครับ ภาพเคลื่อนไหว การพิมพ์ การแบ่งอะไรพวกนี้ครับ PhotoSnap ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ระดับหนึ่ง ใช้ง่ายนะครับ ครับก็ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะลงโปรแกรมอีกตัวนะครับ คือ ซี พี ยู แซด นะครับ ซึ่งผมก็ได้โหลดมาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองติดตั้งกันเลยนะครับ ซี พี ยู แซด ครับ เราก็ไปดับเบิลคลิกครับที่ ซี พี ยู แซด แล้วเราเจอหน้าต่างนี้ ให้เราคลิกที่ yes นะครับเมื่อมาถึงหน้าจอนี้ให้เราคลิก next นะครับ next ครับ ให้คลิก install ครับ ครับ ทางโปรแกรมก็จะติดตั้งนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกำลังโหลดนะครับขั้นตอนนี้อาจใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ก็แป๊บเดียวนะครับ ครับพอมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ Welcome to the, the uh, ซี พี ยู ไอ ดี นะครับ ซี พี ยู แซด นะครับ Setup ครับ ขั้นตอนนี้ให้เราคลิก next ครับ Account นะครับ แล้วก็ next ครับ อันนี้โปรแกรมกำลังจะติดตั้งอยู่ที่ไดรฟ์ C โปรแกรมนะครับ โปรแกรมไดรฟ์ C โปรแกรม ซี พี ยู แซด นะครับ ตรงนี้เราคลิก next ครับ ตรงนี้คลิกเนี่ยที่ Start Menu Folder นะครับ คือด้านล่างที่ Start Menu นะครับ นี้เราคลิก next นะครับเราคลิก next ต่อไปคลิก next นะครับ ต่อไปเราคลิกที่ install นะครับ finish ครับ ตัวนี้หน้าต่างนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะแต่เราไม่ต้องสนใจเราปิดได้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับ ซี พี ยู แซด ของเรานะครับ เราก็อยากดูเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังจะเปิดกำลังรันครับ รันซอฟต์แวร์ อัปเดต อัปเดตไหม โอเคไหม อันนี้ผม โอเคไหม อ่า หน้ามาครับ ซี พี ยู ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Intel นะครับ Colon นะครับ Socket เจ็ดเจ็ดห้า แอล จี เอ นะครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ Mainboard Memory นะครับ เป็น หนึ่งพัน เมกะไบต์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรายละเอียดนะครับ ของเครื่องของผมที่ผมได้ลงไปนี่ครับ Pentium ครับ Duo ครับ ตอนนี้ก็จบการลง Windows นะครับ การลงโปรแกรมจะมี ProtoSnap นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Z นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ก็จะขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ